สวัสดีครับ FC ครับ ตอนนี้ ผมนะครับช่องมันต้องถอนเรคคอร์ดนะครับกับลูกแพรไรพ่อนะครับกำลังจะเดินทาง ต่อนะครับ ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ
บ้านช้างบ้านช้าง
ไปบ้านฉางระยองนะครับ แต่ตอนนี้ กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอพ้นนะครับ มาเพิ่งออกจากโรงพักบ้านแฮดมานะครับกาสิ รายงานความคืบหน้า FC เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับ แจ้งข่าวนิดนึงแล้วก็จะได้เดินทางนะครับ
ผู้ใดอยู่ทางระยองโอ้ยผู้ใดอยู่ทางไอ้บ้านช้างมื้อน่ะ
ผู้ใดอยู่ทางบ้านฉางนะครับ กะ
FC
FC นะครับกะอย่าลืมไป
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจลูกแพรเหรียญอยู่หม่องใด
อยู่หาดเพ่หาดเท่าหาดเท่า
หาด
เอออยู่
เท่า
เท่า
หาดเพลานะครับ หาดเพลานะครับ FC ที่อยู่ทางพุ่นนะครับทางบ้านฉางนะครับอย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับ
แม่นบ่ว่าหาดเท่า
เดี๋ยวสิแจ้งอีกทีนึงว่าตรงไหนนะครับ ครับ
แต่ว่าอยู่บ้านฉาง
อยู่บ้านฉาง
งานลอยกระทง
งานลอยกระทงนะครับพรุ่งนี้นะครับผู้ใดมีคู่ก็ไปนะครับผู้ใดบ่มีคู่ก็หาคู่ไปนะครับ <laughs> นะครับ
แต่ว่า
อันนี้
ศิลปินมีครูแล้ว
ศิลปินมีคู่แล้วครับ ศิลปิน
กับอาจารย์บุญรอด
<laughs>
เดือนไงนะครับพวกนี้
ครับ
เดือนไงกำลัง วันเพ็ญเดือน12
น้ำตะนองเต็มตลิ่งตอนนี้นี่ครับ นี่เบื้องนายแพรกน้อยเนี่ยนั่นเนี่ยนะครับ <laughs> เราขับรถไหนั่งครับเพราะถ้าว่าเราว่าขับมันก็บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับนี่
ผมก็มาตั้งงานตำรวจ
ครับครับก็นี่ก็ เดินทางกันนะครับ โอเคนะครับ
ไปนอนแถวปากคุ้งใจ
ครับผมครับผมสวัสดีครับหอดเมืองพ้นแล้วครับพี่น้อง นี่มีร้านขายหม่ำนี่ครับเนี่ย
หอยโอนตูนคือหม่ำเมืองพ้น
หอยโอนโตนหอยเต้นมีการสูฟื้นมีการปิ้งพร้อมด้วย
โอ้ย
นางสูฟื้นพร้อม
สูฟื้นลงไปแล้วข้าวตึงเลย
แม่นบ่
เนื้อ
เนื้อข้าวตึงเลยเหรอ
มันก็บ่มีแต่หม่ำเนาะใส่ซีเมนต์หนังอีก
เอาข้าวไก่กับข้าวไตไก่กับข้าว <laughs> ซีนเจียวข้าวอย่าง
โอ้ยมันก็ข้าวคนละข้าวคือว่าแต่ว่าคันข้าวอีหยังคือข้าวโอ้ย ยายอธิบายไปสองหลายข้าว
มื้อนี้ก็ถือข้าวแล้วมื้อนี้ เฮ้ยครับ
โอ้
เดินทางยามคืนน่ะคุยกันไปนำครับบ่ให้เงียบเพราะว่ามัน เว้านัวหัวม่วนกันไปนะครับ มันสิได้บ่ง่วงนะครับแต่ว่ามันก็บ่ทันเดิกดอก ตอนนี้อยู่เมืองพ้น
2-3 ทุ่ม
2-3 ทุ่มนะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยคือรถขาย
2 ทุ่มครึ่ง
ขายโอ่งครับแม่น
โคราชวิทย์โคราชจังสิหาหม่อง
ครับ
ปทุม
บางหันเห็นร้านหม่ำก็เลย
ว่าหม่ำจุโมกเด้หม่ำ
บ่แม่นหม่ำจกมกครับ
หม่ำเมืองพ้น สงสัยวิทย์เหนืออีกบ่เนาะบ่ได้เว้าเรื่องนี้ครับไล่แตกผ้า
บางจนเขามาจะเบิกไฟเขาก็แวะอยู่อัน
ว่ากินใส่โอ้อยู่โคราช
โคราชเนาะ
แต่ว่าร้านมันปิดร้านลูกแฝดเฮ้ยโคราชมาเดี๋ยวไปเบิ่งสิว่าทันปิด
ร้าน เอาร้านที่เคยกินว่าแซ่บบ่
แม่น กล้วยหน่อย ผู้น้อยกับย่างนมเพิ่นแซ่บ
อืม เอาบทยังกินอีกแล้วครับน้ำลายแตกพวกพวก
เอาอีกแล้ว
<laughs> กินอีกแล้ว
กินแต่เนื้อว่ามันอีดโป่งล่างเอารถได้เดี๋ยวนี้
<laughs>
ว่าที่อีดโป่งล่าง
โอ้ย
โอ้ยว่ามันอีดโป่งล่างกินเนื้อแล้วแต่ว่าก็สิบ่ซ้ำนั่นดอกซะแตกแดกตามเพิ่นดอก เห็นแต่ว่า
<laughs> ว่าแต่กินครับโคตรเนาะ
โอ้ย เปิดขึ้นมาเบิ่งอีดเบิ่งไอ้อีดโป่งล่างยามใดมีแต่สแตกแดกตามมีแต่กินแต่เนื้อซอยจุ แล้วก็ เป็นอิหยังก็เป็นช่องทั้ง
ครับ เอ้ยเหี่ยวกันพี่น้องเอ้ยปวดเหี่ยวนี่ ลูกแพรปวดเหี่ยว ลิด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 ไปได้เด้อ ไม่ยังนี่
ขาย สูงไหม
จนนี่ก้อนจะเขาโคราชก้อนสิครับ เอา
เออ บ่
สังเกตได้เริ่มมองโถเหี่ยวมันสูงบ่ ตอนอยู่ทางสุวรรณภูมิ ครับ โอ้ลูกแพรเราเหี่ยวไว้ครับพี่น้อง ไป เหี่ยวเราก็เดินทางต่อครับ หิวข้าวแล้วหาหมองกินข้าวก่อนมาที่นี่ เลื่อยไป
มองกินข้าวบ่
หมองกินข้าว
ข้างหน้าเฮานี่
บ่
ไก่ฮ้อน
คุยกันนำทางมานะมันยังบ่ลืมเรื่องกินข้าวเด้
ว่าสิกินอิหยังล่ะกินเนื้ออยู่บ่
ฮะ
กินซี้นอยู่
กินซีน ว่านกินกี่โปมนี่ ป่นบ่มื้อเช้านี่
เมื่อวานน่ะ
เมื่อมื้อเช้าติป่น
เมื่อวาน
อ๋อป่นจีโปม
วานยามมื้อแลง
ป่นจีโปม กับ แกงจีโปมใส่หน่อไม้ส้ม
ไม่สุก กินแล้วแซ่บ
โอ้แซ่บขนาดนะครับพี่น้อง
แซ่บแซ่บบักหู
<laughs> อะหยังอะลืมหยังบ่
เอ๊ะ
ลืมหยังบ่
บ่ อืม
ฝากบ่อย่างส่วนจังหวัด เดินทางตอนพี่น้องเอ้ย ปวด มันคือบ่เห็นเงาแจ้งแจ้งเงาไปโหลดเนาะ คือจังเส้นโกสุมอะเนาะ อันนี้ถน
เสียลากมัน
นเส้นใหญ่นี่เนี่ยถนนเส้นหลักเขาเนี่ยนาเทศ โอ้แจ้งจางปางคือยังโกสุมสารคามนี่นะมันคือแจ้งดีแท้
มิตรภาพอย่างดี
เนาะ น่าเทศไฟเงาแจ้ง
หมดงบ
มองนี่เนาะที่นี่เนาะชั่วแล้วเนาะที่นี่ กินข้าวกันพี่น้องเอ้ยที่นี่ ไม่ได้กินดอก กล้วยยกโจไปก้อนทองทองทองยึง โอ้ยคือแค่ตรงนี้
ได้บ่
นะ หมู่บ้านแผ่นดินทอง นะครับ ลงหากินข้าวกินน้ำกันพี่น้องเอ้ย ต้องคอยสิหาหม่องอยู่หม่องพักที่นี่มันว่ามันไกลได้ระยอง ระยองมันไกลมาก หากินข้าวจังหน่อยแล้วก็ต้องหาที่พัก ก่อนที่เดินทางไป ระยองบ้านฉางต่อนะครับ หายแพร่ลงมาก่อนนะครับ เอาลงมาแล้วครับ
จืดบ่
นิดหน่อยไม่เป็นหยัง เอายังก่อน นี่เด้
ครับ
มีอะไรบ้างโอ้เกาเหลาก็มีบ่
เกาเหลาเนาะ
มีเป็นเมนูโกเด้งค่ะก๋วยเตี๋ยวโกเด้งหมูเนื้อน้ำตกน้ำใสแล้วก็จะเป็นเมนูข้าวมีค่ะ
เกาเหลาก็มีใช่ไหม
เกาเหลาสอง
เกาเหลาหมูหรือเนื้อ
หมูครับ
หมู
ข้าวสวยไหมตกไหม
ข้าวสวยด้วย
อะไรนะ
น้ำตกหรือน้ำใส
น้ำตก
น้ำตก
ค่ะเกาเหลาหมูเนาะ
น้ำตก ครับผมครับผม พาอยู่ครับ กินเกาเหลากันครับมัน กินเกาเหลากัน เข้ามาแล้ว มาแล้วครับ
ซุย
ปรุงเลยครับ โอ้เฉพาะถ้วยก็กินโต๊ะแล้วเนาะ <laughs>
อย่าบอกกัน
เอาสลับสลับเออ
เออ
ปรุง เอาปรุงเลยเจ้า
ใช่ว่ามันน้ำตาลว่ามันน้ำตาลนี่เกลือ นัวแล้ว
เอา เขาเรียกว่าอะไรน้ำส้ม
นั่น
กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อนี่
ไข่วัวนั่น
ฮะ
ไข่วัว
เป็นได
กะเพราไข่วัวกะเพรา
ไข่ก็กะเพราไตไก่อยู่ กะเพราไตไก่อยู่เลย ยำน่ะเหนียวตุ้ยนะ <laughs> เป็นได โอเคอยู่บ่ครับ
ครับผม
อืม อ่ะเฮ็ดกันส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวก่อนครับ กินข้าวก่อนจะได้ไปหลับไปนอนอยู่ อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว โอ้มีแห้งท้องเนาะกินร้อนๆเนาะ ใครก็กินซีนอยู่เด้ล่ะ ขึ้นรถครับพี่น้องหาหมองรับหมองนอนที่นี่หาหมองอยู่หมองเศร้ากัน เดินทางต่อ แต่ว่าร้านตรงนี้นะ มันก็เป็นร้านอาหารระหว่างรับขาประจำกับขาจร กินเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าโอเคเลยครับแซ่บแล้วก็
ผู้มาตรฐานนั้นรสชาติ
แม่ครับ มันจะแตกต่างกับวันที่เราไปกิน อาหารตามสั่งที่อยู่
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด นะครับเราไปสั่งไอ้นั้นมันจะเป็นให้เราจำ <laughs> เป็นความทรงจำที่ บ่มีมือลืมมันนะ
ประทับใจเลย
ประทับใจนะครับ แล้วก็เฮาก็ต้องหาหม่องอยู่หม่องพักได้บ่ใช่มันบ่
แดนหัวมาก
แดนไหนล่ะ
จากแล้ว รถแดนนี่
แม่นบ่
มันกระหูกัน
แดนเซอร์บ่แม่นบ่คือ <laughs> แดนเซอร์ไม่ได้พูดโตโต
แดนเทาเนาะตามลำโพงสมัยเก่าไหม
เบิ่งเอาติล่ะ เบิ่งที่พอใหญ่งอกมัน
ที่งอกที่งอก
มันพี่งอก
เอาคู่จับ
พี่งอก
เอาหัวงอกเด้ที่
โอ้
หัวหน้าแดนเซอร์
แม่นบ่
แดน
เห็นบ่มีเห็นมีแดนเซอร์เลย หลายคนอย่างหัวหน้า
หัวหน้าหลายคนเนาะ
พี่งอกนี่บ่
แม่น
ถอยครับถอยครับทีนี้ได้เวลา หาหมองอยู่หมองพักแล้วพี่น้องเอ้ย
นั่นเขามารับกันแล้วเห็นบ่แดนไส้ แดนยังวะ
อ๋อ แดนเซอร์ จุดแยกกันใช่ไหมถ้าอ่านไทยรถตู้เนี่ยแม่นรถยันแม่นอยู่ดอก ยันแม่นอยู่ดอก
มันก็จะว่าแม่นยังวะ อ๋อ ลืมข่าว
ก็มาจอดรับกัน
แบ่งเงินกันแล้ว
แจกผ้าปิดจมูกกันแล้วจะเข้าเซเว่นกัน รถลายบ่ กลับใหม่นะครับ เมื่อกี้มันทางไม่ค่อยดีท้าย มันมืดขับรถลำบาก เอา
ใจอยู่ เขามารับแดนก็ได้
แดนยังมาหลายจ้ะมอไซค์มา
เออจ้าหัวมันมาหมด ให้มาหมดที
แบบมันมีเบรกดิ โอ้แดนเขาว่ารับกันดีตอนนี้ ปักธงชัยครับ เดินทางต่อห้อง หาหมองเศร้า
500มั้ง
ทิพวรรณโฮมสเตย์ เปิดไฟเหรอ
บ่ไฟอันนี้มันไฟขึ้นเองตัวจ้ะ
คืนละ500 คืนละ500
ตั้งอยู่บ่
หลังไหนบ่เนี่ยของแน่บ่ละพวกนี้มันเป็นหน้าบ้านเพิ่น คือเงียบแล้ว นี่ข้างใน
นี่บ่
มีที่ว่างไหม
นี่มา
นี่ หลังนี้น่าจะว่าง มีเพิ่นมาไปนี่
ยัง
โทรเบอร์โทร
081บ่นะ
โอ้เขาไปอีกก็ได้081โอ้ตาสมเดียวเดียวมันเดียวเลย <laughs> มันบ่เห็นอะไรทั้งนั้น
เห็นบ่
แม่น เดี๋ยว จะขยายตรงนี้เลย โอ้ยแล้วเลย
บ่แม่น
เพิ่นไปใส่นอก็เห็นมาดึกเลย บ่ไหวพี่น้อง นี่ต้องมาพักที่พักก่อนจะขึ้นเขาปักครับ เพราะว่าต้อง มื้อเช้าก็จะเดินทางนะครับ ติดบ่ ติดบ่ครับอ๋อ
นอนไว้ ครับพี่ผมเปิดห้องหน่อยครับ ครับโอเคนอน
อ๋อ นี่เบอร์โทร
ได้แล้ว
<laughs> โอ้ย
ขออนุญาตบัตร
โอ้ยตดแตกปวดๆเลย นะครับเอาไฟขึ้นหน่อย ที่พักก็โอเคเลยครับคืนละ500 บาทนะครับ รอเจ้าของรีสอร์ทมาเปิดห้องให้ มันจะมืดนะครับเพราะว่า มันอยู่ก่อนที่ขึ้นเขาครับมัน กลางคืนนำเราบ่รู้ว่าทัศนียภาพมันเป็นแบบใด นะครับ โอ้ย เดี๋ยวไปเนี่ยรองเท้านี่เด่นขนาดเลยครับ มาแล้วครับเจ้าของรีสอร์ทมาแล้วเปิดห้องแล้ว ห้องไหนล่อเนาะ ห้องใด อ๋อเอาริมๆนี่เนาะ มาถอยเขาเลยครับ เชิญเลยครับ พ่อครับ เปิดแล้วครับห้อง จ่ายไป
หาเขาเลย
นะเบิ้ง500ครับ
ครับ อ๋อ
เอา นี่ครับ
ครับ ใช้ Wi-Fi ไหมถ้าใช้
Wi-Fi ใช้ได้ใช่ไหมครับ
ครับรหัสมันที่เบอร์โทรตะกี้
เบอร์โทรตรง
ครับเบอร์ที่โทรตะกี้
ครับผม
0812655051
ครับผม
ใช้ได้ไหมล่ะได้บอกให้ ไม่ใช่จดเอา